สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับจองตั้มหล่วยหล่ายอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาผ่าไอ้ขนุนนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ผ่าแบบแบบดั้งเดิมนะ ผมจะลองผ่าแบบปอกเปลือกดูนะครับผมนะ ผ่าแบบใหม่นะครับผมว่าจะทำได้ไหมนะครับผม เรามาชมกันเลยครับผม ครับเรามาปอกกันเลยครับผม เราจะปอกแบบนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับผม นี่จะโดนด่าหรือเปล่านะครับนี่ครับปอกขนุนแบบใหม่นะครับผมเราปอกเปลือกแบบนี้เลยครับนี่ครับโอ้จะได้ดิ
กวนใจแม่
ก็เราก็มาแกะมาม่าของมาม่ากันต่อ ครับมาต่อเลยครับผม ผมว่าน่าจะไม่มีใครปอกแบบนี้นะครับผม เพราะว่าผมสายรวยครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม กับช่องรวยลาย Channel เนี่ย
เสียดาย
อันนี้ก็นี่ครับ อันนี้จะเป็นปลายมันนะครับผม อืม
โคน
เป็น นี่ครับ มาดูใกล้ๆนะครับ แล้วเราก็ จะมาแกะนะครับ นี่ครับ จะแบบนี้นะครับแล้วก็แกะนะครับผมนี่นี่ นี่ครับ แกะแล้วก็ถ้าเรา ก็จะมีในมันนะครับผม เออมีเม็ดเมล็ดนะครับผม นี่ครับแกะง่ายเลยครับผมพี่น้อง ป้องไป นี่ครับ นี่ครับโอ้โหพี่น้อง อยากจะบอกว่า Amazing นะครับผมเนี่ย นี่ครับ โอ้พี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย มันปอกง่ายขนาดไหนเลยครับนี่ อืม พี่น้อง นี่ครับเราก็ปอกไปแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ เราก็เอาพวกที่เราไม่กินนะครับเอาออกนี่ครับ อืม นี่ครับ โอ้ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ สามารถไปทำตามได้นะครับลองลองดูครับผม เราต้องทำสิ่งใหม่ๆที่แปลกประหลาดออกไปนะครับผม นี่ครับ มันแกะง่ายมากเลยครับผมเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราจะแบบทำอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับ ครับผม นะ นี่ครับ แกะแกะให้ดูนะครับนี่ นี่ครับ นี่ แกะ เป็นไงบ้างล่ะครับพี่น้อง นี่ เห็นไหม แกะง่ายด้วย อืม นี่นะครับผม สวยงามครับ เป็นตะกินครับผม นี่ ไหมครับสวยงามไหมครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผม สูตรนี้ครับ ปกติเราต้องผ่าครึ่งใช่ไหมครับ ผ่าครึ่งแล้วก็ แล้วก็มันจะมียาง ติดตรงแกนมันนะครับ อืมติดตรงแกนมันติดมือนะ อืม นะครับอืม อืม อืมแซ่บครับน้อง ตรงนี้ด้วยแบบไงด้วยครับอืม เอา เพิ่งแกะได้บ่ถึงถึงครึ่งครับ ต้องแกะนะครับ
กินนำบ่นี่
บ่ ก็ต้อง
จงนะ
อืม ครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆเนาะเวลาแกะเนี่ย นี่ครับนี่ ปึ๊บนี่ออกมาเห็นปะ นี่ครับ นี่หยอกง่ายๆเลยครับผม นี่ครับ พี่น้อง นี่ นี่ครับโอ้ยเอาแบบตอนนี้ไงเลยนี่ นี่ครับมันจะมีแกนตรงกลางแกนตรงกลาง ขนุน มันต้อง อันนี้นะครับถ้าไม่ให้ให้อยากถ้าอยากไม่ให้ยางติดมือนะครับผม มีวิธีนะครับก็คือเรา เราปาดขวนมันนะครับผมพี่น้อง มันจะมีขวนอยู่นะ